นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิทธิร่างอยู่ในหลักกิโลตรงนี้ขอเปิดโชคเปิดหมานเปิดดวงให้ผมในวันนี้ ขอปล่อยเลขไปขอให้เข้าตรงๆปังๆเด้องวดนี้เด้อตาจันตาเซเยมีก็ดีเด้อสาธุ
ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าว เชียงคานคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาตามแนวทางอยู่ที่หลักกิโลให้โชคครับพี่น้องเนาะ มาตามตัวเลขอาจารย์ย่าครับพี่น้องเพราะว่า เลขอาจารย์ย่างวดองนึงเข้าเต็มๆครับพี่น้องพอดีเพิ่นเขียนว่าตกกันครับพี่น้องเนาะเข้าทั้งสามตัวเลย ห้าศูนย์สามครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเขาก็มาตามด้วยกันเนาะ อยู่ที่หลักกิโลให้โชคครับพี่น้อง อยู่ที่ศาลตาจันตาเซยายมีครับพี่น้องเนาะ เขาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่หลักกิโลให้โชค เขาก็มาตามด้วยกันเลขเด็ดอาจารย์ย่าครับพี่น้อง ผมซื้อว่าเขาตลอดครับอยู่ที่หลักกิโลให้โชคเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ก็มาตามแนวทางด้วยกัน กับบ่าวเชียงคานมื้อนี้ ครับพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ผม และเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าห้วยแม่น้องของบึงเจ้านาก็ดี องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่สิทธิ์ร่างอยู่ในหลักกิโลนี้ขอเปิดทาง ให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะปล่อยโชคปล่อยลาภให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุก อำเภอทุกจังหวัด ทุกหมู่บ้านสาธุ ขอให้เข้าตรงๆเหมือนเดิมมาเด้อทุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหม องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิทธิร่างอยู่ในหลักกิโลตรงนี้ขอเปิดโชคเปิด หมานเปิดดวงให้ผมในวันนี้ ขอปล่อยเลขไปขอให้เข้าตรงๆปังๆเด้องวดนี้เด้อตาจันตาเซเยมีก็ดีเด้อสาธุ ขอให้เข้าอีกเด้อตาวันนี้
เราสามตัวตรงๆเหมือนเดิมเด้อ
โอ้ตัวนี้ ยังนะ เออ เดี๋ยวนี้เด้อ กินน้ำ สิปล่อยเลยไปให้ขอให้เข้าตรงๆปังๆในงวดนี้ นี่ล้างล้างปาก กินมากินภู อย่าเด้ออ่ะยายเอ้ย สาธุ อย่างตัวนี้จุดบ่ จุดเบิ้งอยู่บ่
จุดก็ดีกันครับ จุดว่าจะตรงกับเลขอาจารย์ยาไหม
พอแต่ตายเอ้ย เชี่ยง เข้า ตัวเดียว
คร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับวันนี้วิธีชาวบ้านและกระบอกเสียงขันก็มาติดตามตามต่อ
ครับ
แนวทาง วันประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับครับอาจารย์ยาหลักกิโลให้โชคหลักกิโลเฮียนนะครับพี่น้องครับ ครับอาจารย์มีแนวทางอย่างไรนะครับ
ครับงวดที่ผ่านมาก็ฝันโอ้เขาแม่นโพด
อืม
ครับ แม่นอีหลี โตกันนี่แม่นอีหลีอู้ฝัน ฝันแม่นว่าแต่แต่ผมไม่ได้บอก
ครับ
เอฟ ซี ไปเนาะช่วงนั้น ผมฝันว่าแต่สารหายเอาแต่โตสารหาย
อืม
บัดโตฝันกับตาเซ่เกี่ยวกับตาเซ่ อู้มันเขาตรงปับเลยจับ แม่นอุ้ย ฝันว่า ฝันว่าตาเซ่ให้ป้าหาโตมันตายไปสามโต วันนี้ผมว่าห้าศูนย์สาม
อืม โอ้
ครับอู้เขาตรงปั๊บเลย
ตรงปีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับตกกัน เสียดายแต่ความฝันว่าสารหายนั้นบอกเขา ครับบอกเขา
สาร
แข็ง
สารหายบ่เขาแต่ไปเขา
เขาตัวกัน
ตัวบ้านเห็นตาเซ่เนาะ
ครับตาซีให้ป่า
ตาเซ่ให้ป่า
อืม
ครับ
พอทีนี้วิธีชาวบ้านเราบ่สำคัญ อ่าบ่ได้มาตามอาจารย์แค่คนเดียวร้อยออก สามตัวตรงๆเลยครับพี่น้องครับ
<laughs> เผลอบ่ได้เลยเนาะ
ตอนนี้ก็มาตามต่อเนาะอาจารย์
ช่วงช่วงนั้นก็เผลอปั๊บ ออกเลยเนาะ
<laughs> ออกสามตัวตรงหน่อยนะ
เออสะเอ้ย
โอ้
เออนี่
แต่ว่างวดนี้อาจารย์ฝันนี่ยังครับหรือจังได
ฝันฝันแล้วครับฝันแล้ว
อ๋อฝันแล้ว
ฝันว่า ขับรถ สองแถวคันนั้น ไปจอดมองสามแยก
อืม
ไปจอดมองสามแยกบัดนี้ย่างไป ย่างไปไปพ้อนก ตัวหนึ่ง จับมา จับมาบัด จับมาได้แล้วบัดนี้มาหารถรถมันหายบัดนี้
เออ
ครับรถหาย
รถหาย
เอ่อ จัก เอฟ ซี จะตีเลขเป็นอย่างไรคือผมบ่บ่ฮู้
ครับ
ครับนี่แหละผมฝันรอบนี้
อืม
ว่าจะไปงานศพได้นะไปพ้อนกก่อน
โอ
ลงจากรถไปมองนั่นก็สามแยกกันบ่
้
มันมี
ครับ
คันนาย่างไปแล้วว่าไปงานศพก่อนว่าไปพ้อนก จับนกกลับมาหารถรถหายบัดนี้โจรลักไปบ่ได้กุญแจออก โอ้ย
เออ
นี่แหละ ความฝันรอบนี้
ฝันน่ะทะเบียนรถ ฮู้บ่อาจารย์
เวียนรถบ่ฮู้จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะ
ทำอะไร
จำไม่ได้ข้าง ข้างข้างนั้นเบอร์เจ็ด
ราคาเบอร์เจ็ด
ครับ ยังมาสิเจ็ดยังบ่ฮู้แต่ผมบ่มักตัวนั้น
อืม
ผมมักแต่อันฟันจับนกแหละกลับมา
อืมฝัน
ครับ
จับรถ
ครับ จับนก เลขคือสิกลับ เลขตีตีกลับเลขตัวเก่าตีกลับ
โอ้
เบิ่งเบิ่งแล้วเลขตัวเก่าตีกลับฟันอย่างสิ มึง นั่น จับนกได้มากลับหาย ที่มีศูนย์ หายก็ศูนย์แหละ ถ้าผมจับถึกบ่ถึกเลย งวดนี้ ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย สิเป็นอย่างไร ก็ค่อยตัวเดียวหรอกบ่หลายดอกโตกัน
ครับ
ยังบ่ทันได้โตกัน ไอ้ตัวนี้ไปก่อน
อาจารย์โชว์ใบ ที่ว่าเขาสามตัวตรงๆนะอาจารย์
แบบ ครับนี่ ตัวฝันว่าตาจับ
อื มนี่ครับพี่น้องครับ
ตาตาเซให้ปลาห้าตัว
ตอนนี้บ่แม่นว่า
ตายสามตัว
บ่แม่นว่าเขียนใหม่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับบ่ตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่ปล่อยมัน
ก็ปล่อยเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็มีหลายหลายช่องยูทูบมาทำคลิปเนาะ
ครับ
เพราะว่าที่นี่ที่ชาวบ้านเราบ่สำคัญครับพลาดไปตัวเดียว มาออกตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าบ่หลายตัว นะครับพี่น้องครับ
แต่ผมเน้นแต่ตัวนี้แห้ง
อืมมันเน้นหนึ่งแปด
บัดหนึ่งแปด โอ้แข็งแห้งเลยตัวนี้แข็งแห้ง
บ่ยอมออกบ่
บ่ยอมออก
อืม
ผมปล่อยไปจากเถื่อแล้วบ่ออก
โอ้
ครับแข็งแห้ง ยอมรับว่าแข็งแห้งบ้านเลขที่แข็งแห้ง
<laughs> โมยอมออกเลย
เขาบ่ยอมออก ฝันยังใดบ่ยอมออกง่ายๆ
ฟันเกี่ยวอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ผมปล่อยไปสองสามรอบเกี่ยวข้องอยู่แต่จังสี่แหละบ่ออกแข็ง ยอมรับว่าแข็งศักดิ์สิทธิ์แห้ง
โอ้
ว่าศาลนี่ศักดิ์สิทธิ์แห้ง ขนาดฝันว่าหายหมดแล้วก็ลักไปยังบ่ยอมออก ผมว่า ศาลตาเซยายมีแข็งแห้ง
อืม
แข็ง ครับแข็งแห้ง
ครับ อ้าว เอฟ ซี ก็จะจะรอ
ขนาดปล่อยไปยังบ่เห็นออก จากเทื่อแล้วบ่ออก คันปล่อยไปตัวอื่นคือออกก็ปล่อยตัวนี้ไปก็บ่เคยออก แข็ง
เอฟ ซี ก็ต้องรอวินาทีอาจารย์จะ
อ่า
ปล่อยซีเด็ดนะอาจารย์
แข็งแห้ง ยอมรับแหละ ผมว่าอู้ว่าฝันจังสี่มันต้องออกแหละสิบแปด ว่าหายหมดเนาะบ่ยอมออกเห็นแต่เพิ่นเนาะไปแวะแวะพวกมาลัย
ก็ยังบอก
กวยไปกวยมาอยู่
ครับ
ลมมันพัด ว่าว่าศาลก็สีแดงหมดเนาะ ว่าเลขต้องออกสิบแปดมันบ่ออกอู้แข็ง
โอ้ มันใจแห้งก่อนบนหนึ่งวันมันใจแห้ง
ครับมันใจแห้งแข็ง
แล้วไปออกตัวกันสามตัวตรงเนาะ
ยอมรับ ครับ ฝันว่าตาเซ
อืม
ตัวนี้
โอ้ ตัวกันมันออกสามตัวเลย
สามตัวเลยโอ้ยเหลือเสือ
แม่นแน่
เหม็นแห้ง
แต่มันย้ำมัน มันย้ำหนึ่งแปดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าบ่ยอมออก
ครับ
ผม
แนวแนวแนวทางวันนี้เด้ออาจารย์สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านี้เด้อ
ครับนี่
โอ
ค้รับ
อาจารย์ยาปล่อยแล้วแคปแคปเด้อพี่น้องเด้อเตรียมแคปเลย
ปล่อยแล้ว รอรอรอตัวกันนะครับรอตัวกัน
อืมตัวกันนี้ยังไม่ทันปล่อยว่ะ กันบ่ทันปล่อย
ยัง
โอ้ต้องเขาต้องมาติดตามมาตามอาจารย์อีกรอบหนึ่งโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ยังบ่อันนั้น ยังบ่มั่นใจครับ
ประมาณวันที่เท่าใดเนาะอาจารย์
บ่ บ่ฮู้ถ้าเบิ่ง
ก็เบิ่งเนาะอาจารย์ก็บ่ทันรู้เรื่อง
บ่ฮู้
นะครับพี่น้องก็เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเฮาเนาะ
ครับ
นะครับห้าศูนย์
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเม็ดเดียวหกหนึ่ง ครับตัวกันยังอาจารย์บ่ทันบอก
นี่ นี่ผมว่าเลขกลับนี่นี่ตัวนี้เลย ห้าศูนย์เลขกลับเพราะผมจับนกไปผมว่าจะไปงานศพไม่ได้ได้ต้องกลับมาเหมือนเดิม
เลขกลับ โอ้กลับมาคือ
เลขตัวเก่านี่แหละ
ตัวหนามาเอา
ว่าเลขกลับนี่เลขกลับ
เอาตัวหนามาออกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ห้าศูนย์
ว่าเลขต้องกลับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะอาจารย์เนาะกลับไปกลับมาเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เขาเก้าเจ็ดเด้ออาจารย์
เก้าเจ็ดนี่ เลขมักเลขสอบอยู่ในหลักกิโลตัวนี้
อืม
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
จะมีอยู่ข้างหลังอาจารย์เนาะจะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
อาจารย์มาจับใส่เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า
ครับ
อ่าเม็ดเดียวแล้วครับอาจารย์เม็ดเดียวหกหนึ่งนี่แล้วอาจารย์มาจากไหนเนี่ย
เม็ดเดียวหกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งนี่คือว่าจับได้นกตัวหนึ่ง
เออ
ครับนี่ มันเกี่ยวข้องอยู่สองตัวนี่แหละ
โอ้
สิบหกกับห้าศูนย์นี่ มันอยู่นำหลักกิโลอีก นี่ครับนี่ความฝันจับนกได้ตัวหนึ่งความฝันมันก็อยู่ใน
ห้าศูนย์ก็อยู่ในหลักกิโลก็มีเหมือนกันเนาะ
ครับครับมีทั้งสอง
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าก็มีครับพี่น้องครับ
ครับ
เพราะว่าในในหลักกิโลนี้ออกออกมาประมาณหกเจ็ดงวดแล้วบ่อาจารย์
ออกบ่อยออกบ่อยอยู่
นะครับนั่น
ครับ ไป มันไป มันไปสองงวดกลับมาอีก
อืม
ไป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 มากลับมาอีก คือเห็นบอเห็นบอแปดเก้านั่นไปมา
แม่นครับกลับไปกลับมา
กลับมาคืนคือเก่า
กลับมาคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ดีบดีบดีมันมาตัวนี้เลยนี่ขันออก มัน ติดสติเก่ามันออก เก้าแปด เก้าแปดมาแล้วมันเคยออกตัวนี้มา
อื
ครับมันเคยออกตัวนี้ตาม
ม
เก้าแปด
บ่ออกหกหนึ่งก็ออกหนึ่งหก สติเก่ามา
สถิติเก่าเก่า
ครับ
แปดเก้า
ครับแปดเก้าเก้าแปดนี่
แปดเก้าแล้วต้องออกมาออกหกหนึ่ง
มันออกหกหนึ่ง
โอ้
อืม
ตามตามมันออกมาแบบนี้สองรอบแล้วแม่นบ่อาจารย์
ครับ คันบ่คันบ่ออก คันบ่ออก หกหนึ่งนี่มันจะมาตัวนี้
ศูนย์เก่าเลย
ศูนย์เก้า
ครับศูนย์เก่า
โอ้ นะครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับสติเก่าแบบนี้
ครับ ต้อง
ว่าโอ้ ฝันรอบนี้มันมาจังสี่
แต่เขาเขาฝันลักษณะจังซี่ มันสิออก แม่นบ่ครับว่าจังไดตามที่ความฝันเฮานิมิตฝัน
ออก ครับออกออกออก เคยออกแบบนี้แหละเคยออกมา ที่เคยอันนั้นมาฝันมาปั๊บ มาเบิ่งเลข เบิ่งเลขหลักกิโลมันจะมีบัว คันมี ออก
โอ้
ครับ แต่งวดนั้นว่าว่างวดที่ฝันว่างวดที่สามตัวนี่
ครับ
ผมก็ฝันว่ามันเอ๊ะมันจะมา ครั้งแรกผมปล่อยไปอยู่ผุนเนาะ อยู่ ปู่เทพ
ครับ
ครับบ้านผุนและบ้านยังลืมแล้ว
ครับพี่
ผมปล่อยไปห้าสาม
โอ
บัดนี้ที่จ้ริงผมสิปล่อยไปสามตัวเลย
ห้าศูนย์สามนี่บ่
ผมสิปล่อยไปไปศูนย์ห้าสาม
โอ
บัดนี้
้
บัดนี้ผมคิดว่าเฮ้ ผมมาเกี่ยวหญ้าอยู่เนาะ อาจารย์สมมติว่ามามามาว่า ยันยายันยามามาว่าผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวก่อน ที่จริงแบบนี้ผมสินับใจผมก็เกี่ยวไปผมก็คิดว่า ปล่อยไปศูนย์ห้าสามโอ้ ผมว่าคันถึกแล้วผมสิลำบากแล้วว่า
<laughs>
มีแต่บ่มีเงินซื้อของขึ้น้คู่ขึ้นค่ายไอ้ปู่เทพเนาะ
โอ ครับ
ผมก็คิดอย่างสั้น ผมก็ยันลำบากว่าผมปล่อยไปสองตัวดีกว่า
โอ
ปล่อยห้าสาม
้
อันปล่อยไปแต่ ถึกโตดเลยดิ
เพิ่งเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่งเลยดิเพราะว่าโอ้ผมลำบากได้นี่
โอ้
แห้งผมบ่คนบ่ค่อยเล่นเนาะหวย
อืม อืม
ผมบ่อยากเล่น เล่นแล้วบ่บ่บ่ค่อยออก อยากให้ เอฟ ซี ซื้อก็พอ แต่กี้ เอฟ ซี บ่ให้ผมซื้อดอก ซื้อแล้วบ่ออก ว่าอาจารย์ บ่ต้องซื้อดอก ให้หนูซื้อเองเดี๋ยวจะแบ่งเงินใช้ให้ใช้อยู่แกว่าแบบนี้ เออว่าจังซั่นเนาะผมว่าเออเออเดี๋ยวบ่ซื้อดอก ผมก็บ่ซื้อมันก็ออกไปออกไปออกไปคันผมซื้อแล้วมันสิ ขัดโชค เขาผมต้องลักคันสิซื้อต้องลักบ่ให้ไผฮู้
ต้องรักซื้อ
คันคนแนมเอออาจารย์ซื้อเลขหยังเออจังซั่น
อืม
บ่ได้ ต้องลักซื้อ อย่าให้เขาฮู้จังซั่น
ครับ
ได้ แต่กี้ผมก็ลักซื้อลักเอาติโทรลอตเตอรี่เนาะเมียบ่ฮู้หรอกผมก็ลักเอา ได้เทื่อละใบเออได้ก็พอใช้เนาะให้ลูกหลานใช้
ครับ
ซื้อขนมกิน คันบ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่ได้ ยาก ลัก คันฮู้ฮู้สองคนบ่เป็นหยังดอก
ครับ
คันคนอื่นฮู้นำน่ะโอ้
อ่า
บ่ได้
ครับอาจารย์ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งอาจารย์
ครับ
ครับ
ครับนี่
อ่าพี่น้องครับเตรียมแคปนะครับเนาะ วันประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นสุดท้ายเนาะ
ครับ
คุณอาจารย์ย่านะครับพี่น้องครับที่มา ให้แนวทางในการเสี่ยงโชค หวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เนาะจากไหนมาสำคัญมีหยัง
ครับ
ฝากอาจารย์เนี่ย ครับให้อาจารย์อวยพรใน เอฟ ซี นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
คิดสิ่งใดก็ให้มีความสมหวังปรารถนาอะไรก็ให้มีความสมหวัง ปรารถนาให้ซื้อหวยก็ให้ถูก ให้รวยๆไปตาม พวกอาเซียเขาให้มีเงินใช้ทั่วหน้าทั่วกันเทิน
สาธุสาธุเฮงๆปังๆเด้อ
อ่า
ครับวันนี้ที่นี่วิธี
เลขธูปอาจารย์ยาจุดไว้ครับพี่น้อง หกห้าห้า
เดี๋ยว
หกห้าห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไทย